ถึงตอนนี้ หลานๆรู้หรือยังว่า ทำไมพวกเราถึงรักพระเจ้าอยู่หัว
หนูเชื่อว่าไม่มีกษัตริย์พระองค์ไหนในโลกที่จะทรงเสียสละทำงานเหน็ดเหนื่อยมากมายทั้งชีวิต เพื่อประชาชนคนไทยทุกคนทั้งประเทศ ให้อยู่ดีมีความสุข อยู่ดีกินดี พระเจ้าอยู่หัว ท่านอยู่ในหัวใจของประชาชนทุกคน หนูคิดว่านี่คงเป็นเหตุผลที่ทำให้ประชาชนทุกคนรักพระเจ้าอยู่หัวเหมือนอย่างที่หนูรักค่ะ
ทุกครั้งที่หนูเห็นพระเจ้าอยู่หัวในทีวี หนูจะนึกว่า ทำไมพระเจ้าอยู่หัวถึงทำเพื่อเราได้มากขนาดนั้น บางครั้งหนูก็รู้สึกเหนื่อยแทนท่าน อยากทำแทนท่านบ้าง ทำไมพระเจ้าอยู่หัวถึงทำเพื่อหนูได้มากขนาดนี้ หนูอยากให้ท่านได้พักผ่อนบ้าง หนูอยากให้ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยเหมือนที่ผ่านมา
แล้วคุณตาล่ะคะ ทำไมคุณตาถึงรักพระเจ้าอยู่หัว
สิ่งที่ทำให้ตารักพระเจ้าอยู่หัว นอกจากได้เห็นท่านทรงเหน็ดเหนื่อยกับพวกเรามาช้านานแล้ว เหนือสิ่งอื่นใด สิ่งที่ทำให้ตาภูมิใจ อบอุ่นใจ ที่มีพระเจ้าอยู่หัว นานมาแล้ว ในวันที่พระเจ้าอยู่หัวต้องเสด็จออกนอกประเทศ มีคนตะโกนขึ้นว่าในหลวงอย่าทิ้งประชาชน ขาดคำนั่นล่ะทุกๆคนต่างปล่อยโฮออกมาดังๆ มันเหมือนหัวใจของพวกเราเนี่ยถูกตัดออกไปแล้วเดี๋ยวนั้น ตามารู้ทีหลังว่า ท่านทรงได้ยินคำพูดนั้นด้วย และทรงมีพระราชดำริว่า เมื่อประชาชนไม่ทิ้งท่าน แล้วท่านจะทิ้งประชาชนของท่านไปได้อย่างไรสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ทำให้ตามีความมั่นใจและอบอุ่นใจว่า พระเจ้าอยู่หัว จะอยู่เป็นมิ่งขวัญของพวกเราตลอดไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พระเจ้าอยู่หัวจะไม่ทิ้งพวกเรา ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พระเจ้าอยู่หัวจะไม่มีวันทอดทิ้งประชาชนของท่าน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พระเจ้าอยู่หัวจะไม่มีวันทิ้งลูกๆคนไทยของท่าน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ท่านอยู่ตรงนี้
ตอนนี้ หนูรู้สึกได้ว่า โชคดีแค่ไหน ที่ได้เกิดมาบนแผ่นดินของพระเจ้าอยู่หัว ได้เกิดมา ภายใต้ร่มพระบารมีของท่าน หากมีพรศักดิ์สิทธิ์ใดๆ ที่หนูจะขอได้ สิ่งเดียว ที่หนูจะขอก็คือ ขอให้พวกเราคนไทยทุกคน ได้มีพระเจ้าอยู่หัว อยู่เป็นมิ่งขวัญ ตราบเท่านานแสนนาน ขอให้แผ่นดินไทย ได้มีพระเจ้าอยู่หัว เป็นร่มโพ ตราบเท่านานแสนนาน ขอพระองค์ ทรงพระเจริญ